กลับมาอีกครั้งนะคะกับโครงการดีๆ ที่เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาทุกสถาบันทุกคณะทุกชั้นปีทั่วประเทศนะคะ เข้าร่วมประกวดผลงานภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคมสำหรับงาน True Young Producer Awards สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่ปีนี้จัดเป็นปีครั้งที่ สิบหก แล้วนะคะ โดยยึดหลักไอเดียใช้พลาสติกอย่างรู้คิดผ่านสตอรี่บอร์ดความยาวไม่เกิน หกสิบ วินาที ชิงรางวัลทุนการศึกษาและทัศนศึกษาดูงานเอเจนซี่ระดับโลก พร้อมอาจารย์ที่ปรึกษาณประเทศญี่ปุ่นค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการประกาศรายชื่อที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ยี่สิบ ทีมด้วยกันค่ะ
ในงานนี้นะครับยังได้รับเกียรติจากคุณประพันธ์พงษ์มากนวลครับรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมพร้อมด้วยสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยครับคุณอดิศักดิ์อมรฉัตรเลขาธิการและคุณจริยาชื่นใจชนผู้อำนวยการกลุ่มสื่อสารสิ่งแวดล้อมกองส่งเสริมและเผยแพร่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับให้เกียรติเป็นคณะกรรมการตัดสินแล้วก็คัดเลือก ยี่สิบ ทีมในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยครับ
วันนี้สังคมและก็เยาวชนตระหนัก
ที่ส่งไฟล์ไปให้กรรมการดูแล้วก็ส่งผลมาเลยไม่ได้ไม่ได้ครับอาจจะต้องมาเจอกันหน้าเงี้ย อยากเจออยากเจอนะครับก็ถือโอกาสนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
และผู้ที่ถูกคัดเลือกทั้ง ยี่สิบ ทีมนะคะ จะได้เข้าร่วมสัมมนากระบวนการผลิตภาพยนตร์โฆษณาผ่านทาง True V Room ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ